สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูรังผึ้งนะครับ ว่าเราควรทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำรังผึ้งหรือว่าปิดรังผึ้ง ให้มิดชิดจนเกินไปโดยที่ไม่มีรูระบายอากาศนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงกับการเป็นเชื้อรานะครับ แล้วก็ ส่วนมากผึ้งเขาก็จะไม่ค่อยเข้าอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ระบายอากาศนะครับ เพราะว่า ผึ้งเขาก็ต้องการที่จะมีรูระบายอากาศบ้างนะครับผึ้งก็ไม่ต่างอะไรกับคนเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆทำรังผึ้งเกี่ยวกับไม้อัดหรือว่าไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ปิดจนมิดชิดจนเกินไปก็อาจจะทำให้ผึ้งไม่เข้ารังไล่ เป็นเป็นสาเหตุของผึ้งไม่ยอมเข้ารังก็มีนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ระบายอากาศนี้ เขาก็อาจจะไม่ค่อยอยู่หรือว่าไม่ไม่ค่อยชอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าควรทำยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นรังนี้นะครับ ผมผลิตขึ้นจากตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงเก่านะครับ พอดีว่ามันมียางยางกันน้ำนะครับ ถ้าหากว่าช่วงหน้าฝนก็ เวลาฝนสาดมาก็ไม่สามารถที่จะเปียกรัง ไม่สามารถที่จะเปื้อนเข้าไปข้างในรังได้นะครับ เพราะว่ารังนี้มันมียางกันน้ำอยู่นะครับ ผมก็เลยทำการเจาะรูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ รูรูแบบนี้นะครับ รูนี้เราอย่าทำให้ผึ้งเข้าออกได้นะครับ รูนี้จะอยู่ที่สองมิลนะครับ เราจะทำให้ผึ้งเขาระบายอากาศในช่วงหน้าร้อนหรือว่าในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ถ้าหากว่าหน้าหนาวไม่มีรูระบายอากาศแบบนี้ก็ เสี่ยงกับการเป็นเชื้อรานะครับ ในรังมันจะมีสีเขียวหรือว่ามีเชื้อรานะครับ แล้วก็ ผลที่จะตามมาก็อาจจะทำให้ผึ้งทิ้งรังได้นั่นเองครับ ถ้าหากว่าเราทำแบบนี้เราก็จะทำที่ระบายอากาศให้เขานะครับ เดี๋ยวรังนี้ผมจะเอาไปเปลี่ยนรังที่อยู่หลังบ้านนะครับ พอดีว่ารังนั้นทำอย่างเร่งด่วนนะครับ ก็เลยไม่ไล่เจาะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารังนี้ไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาปรับปรุงใหม่โดยการที่จะเจาะรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ นี่คือด้านข้างครับ แล้วก็ ด้านหลังก็มีครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ด้านหลังก็มีนะครับ เราจะทำด้านหลังกับด้านข้าง ทำแค่ สองข้างหรือว่าสองฝั่งเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนกันเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนรังนั้นไปดูและติดตามชมกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงรังแล้วนะครับรังนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่งนะครับ รังแฝดนะครับเหมือนเหมือนแบบนี้แหละครับ มันเป็นลำโพงคู่นะครับ ที่เรามาประดิษฐ์เป็นรังผึ้งนะครับส่วนส่วนข้างนี้เราจะไม่ทำการเจาะนะครับสำหรับข้างนี้เราจะใช้เวลาที่เราจะจับผึ้งลงคอนเราเราจะ เอาขยับมาชิดข้างนี้นะครับข้างที่เราจะวางรวงผึ้งนี้ไม่ไม่จำเป็นต้อง เจาะนะครับ เจาะกับด้าน ด้านหลัง แล้วก็ ข้างๆนะครับ เดี๋ยว รับชมกันครับวิธีการเปลี่ยนรัง นี่ก็เป็นแผ่นรังใหม่นะครับที่เขาสร้างขึ้นนะครับ วิธีการนะครับแล้วก็ยกมาใส่ทีละคอนนะครับ แผ่นรังสวยมากครับเพื่อนๆครับ กระแทกนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ นางพญาผึ้ง เห็นไหมครับ นางพญาสวยครับ นี้ครับนี้ครับนี้ครับตัวนี้ การเปลี่ยนรังผึ้งนี้เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับทำอย่างช้าๆแล้วก็ ทำอย่างเบาๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนรังแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆทำรังมิดชิดจนเกินไปนะครับ ในรังของเราก็อาจจะมีเชื้อราเกิดขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเราทำที่ ถ้าหากว่าเราทำรูระบายอากาศให้เขาอย่างที่ผมทำนี้ก็ช่วยลด เชื้อราในรังได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ รังที่ไม่มีรูระบายอากาศจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เชื้อรานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปัญหารังผึ้งที่ไม่มีรูระบายอากาศนะครับ มักจะมีเชื้อรานะครับ ปัญหาตามมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่หนอนผีเสื้อนะครับ เป็นเชื้อรานะครับ ที่เกาะตัวกันแล้วก็เป็นผงๆนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดระบายขนาดเราเปิดรูระบายอากาศด้านหน้านะครับ ถ้าหากว่าเราทำรูระบายอากาศด้านหน้า มันก็จะเจอกับด้านหลังกับด้านข้างนะครับ เราต้องทำรูระบายอากาศให้ครบทั้งสองด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง และด้านด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้านะครับ ส่วนข้างที่เราจะวางรวงผึ้งแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องเจาะครับ เพราะว่าเราจะวางรวงผึ้ง ผึ้งเขาสามารถดูแลได้นะครับ ที่ผึ้งไม่เข้าถึงเท่านั้นที่จะทำรูระบายอากาศได้อย่างถูกวิธีนะครับ ถ้าทำแบบนี้ก็หมดปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับ วันนี้ผมก็เอาคลิปดีๆ หรือว่าคลิปนี้มาเตือนให้สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆทางชมรมหรือว่าทาง YouTube นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ